ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ขณะนี้เวลา เธอกี่โมงแล้ว 4:59 นาที ลูกค้ามากันกี่โมง ลูกค้า 4:59 4 โมงเย็นนะ 4 โมงเย็น ฮัลโหล universe ไหนซูมไป มีลูกค้าทั้งชั้น2คน ลูกค้ามากี่โมง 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 ลูกค้ามากันกี่โมงจ้า
ปิดสวิตช์พิษณุโลก <laughs> ค่อยๆปิดสวิตช์ไปทีละจังหวัดจังหวัดท่านผู้ชมนะ นะครับปิดสวิตช์ไปละนะ จังหวัดชัยนาทปิดสวิตช์จังหวัดเชียงใหม่ปิดสวิตช์จังหวัด อุดรวันนี้มาพิษณุโลกแล้วนี่ชาว TikTok ก็ไปถ่ายบอกนี่ไอ้กี่โมงแล้ววะกี่โมงแล้ววะก็ไปถ่ายนี่ประมาณบ่าย 2แล้วนะทำไมเงียบมันยังเป็นอย่างนี้ทำไมห้างมันยังเงียบอย่างนี้อยู่ห้างจังหวัด ดังห้างดังจังหวัดหนึ่งห้างดังอยู่จังหวัดพิษณุโลก ทำไมมันเงียบจังเลยไม่มีคนเลยนี่ นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเผาจริงนั่นแหละ นะ คนมันจะเอาตังค์ที่ไหนไปเดินแล้วมันไม่มีตังค์เสียเงินกับเงินดิจิตอลไปน่ะ200,000 ล้านน่ะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอะนะ ได้กระตุ้นเศรษฐกิจสักนิดไหม แม้แต่ห้างคนยังไม่เข้า นะครับ เนี่ยดูเอาเองแล้วกันพวกแสดงก็เชิญดูเอาเองแล้วกัน นะ พวกแสดงบอกชอบมากเลยเศรษฐกิจชอบมากเงียบๆอย่างนี้แหละชอบมาก สมน้ำหน้า นะครับสมัยหน้าก็เลือกกันมาอีกนะ สมัยหน้า เอาอีกเอาอีกให้มันเงียบให้มันเงียบหนักกว่านี้นะครับให้มันตายหนักกว่านี้ให้มันพังพินาศหนักกว่านี้ เอาเลยจ้าเอาเลย นะครับเลือกเพื่อไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีสังกะสีนายกคนนี้จะไปเป็นเซลแมนจะไปฟุตฟิตฟอร์ไฟให้ต่างชาติมาลงทุนค่านี่ <laughs> นะครับเนี่ยตอนหาเสียงก็โอ้ยโมอย่างดิบอย่างดีเราจะเป็นเซลแมนเราจะไปให้เพื่อปากพี่น้องพัง เพื่อปากท้องพี่น้องประชาชนเราจะทำให้พี่น้องอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ นะ เป็นไงล่ะเงียบกิ๊บ <laughs> พอถึงเวลาเดี๋ยวไปหาเสียงก็เย่เย่นะ นี่ล่าสุดไปภาคใต้ทักษิณไปภาคใต้ไอพี่น้องอะไรที่ว่าสามีเสียชีวิตในกือเสาะอะไรก็มาร้องไห้ให้อภัยทักษิณให้อภัยทักษิณเอาเลยครับเอาเลยเต็มที่ตามสบาย นะ <laughs> นะโอ้โห ห้างร้างขนาดนี้แบบเสื้อแดงมึงยังไม่เอะอะโวยวายเลยว่ะนะมึงนี่สุดยอดจริงๆมึงนี่แบกได้โล่จริงนะพวกเสื้อแดงนะ ไม่เคยเห็นใครแบกได้โล่เท่าทักเสื้อแดงเลย นะครับ ดีดีฮะดีฮะชอบชอบนะ แบกต่อไปนะครับแบกต่อไปแบกให้ประเทศชิบหายต่อไปเดี๋ยวจะแจกล็อต3ไปแล้วเงินดิจิตอลอะไร ก็จะเสียเงินอีกเป็นหมื่นล้าน นะ ก็คงจะไม่ได้กระตุ้นอะไรอีกนะ นะครับ ต้องเสียเงินเปล่าๆปี้ๆไปกับไอ้เงินดิจิตอลไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะ ไอ้พวกแสดงเอ้ยนะ สมองมึงนี่นะ นะครับคิดอะไรไม่ได้ก็ทักษิณทักษิณเลือกทักษิณอยู่อย่างเดียวนั่นแหละนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ